ในโอกาสครบรอบ 50 ปี การเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานใหญ่มหกรรมบ้านการเคหะแห่งชาติ 2023 ภายใต้แนวคิด คิดถึงบ้าน คิดถึงการเคหะ เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาที่อยู่อาศัย ชุมชนและเมือง ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และครัวเรือนเปราะบางมาตลอดระยะเวลา 50 ปี สามารถพัฒนาที่อยู่อาศัยไปแล้วกว่า 700,000 หน่วย ผ่านโครงการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านเอื้ออาทร โครงการเคหะชุมชน โครงการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัด โครงการเคหะข้าราชการ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง และโครงการอาคารเช่าต่างๆ เป็นต้นครับ
วันนี้เรานำบ้านนะครับกว่า 11,492 หน่วยทั่วทุกภูมิภาคนะครับ มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ก็มาแจกให้กับพี่น้อง 3 ต่อเลยนะครับ ต่อแรกก็คือลดทันทีนะครับที่มาจับจองในงาน 10%หรือว่าจะทำสัญญาแบบเช่าซื้อหรือ rent to buy ก็ได้นะครับในช่วงที่พี่น้องยังคิดว่าตัวเองยังไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับ หรือว่าติดปัญหาในเรื่องของการเข้าสินเชื่อนะครับต่อที่2นะครับเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับโครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับในอัตราดอกเบี้ย 1.5% นะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นต่อที่ 3 ครับสำหรับโครงการที่เป็นเคหะเชิงสังคมนะครับ ก็จะได้ส่วนลดทันทีอีก 15,000 บาทต่อหลังนะครับ หรือต่อห้อง เพราะฉะนั้นรวมทุกต่อก็คาดหวังว่าเราจะสามารถลดให้กับพี่น้องประชาชนสูงสุดถึง 80,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่จะให้กับพี่น้องประชาชน ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าวันนี้การเคหะแห่งชาติเรานะครับ เราได้ปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของการพัฒนาห้องที่อยู่อาศัยนะครับ ให้รองรับนะครับพี่น้องมนุษย์ล้ออย่างน้อย 10-15% ในทุกโครงการใหม่ของเรานะครับ เราจะจัดเตรียมไว้นะครับ ด้วยการเอาเรื่องของ Universal Design นะครับ การออกแบบที่เป็นอารยสถาปัตย์นะครับ มารองรับผู้สูงอายุนะครับ ผู้พิการนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ตลอดจนกลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับ เพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงที่อยู่อาศัยนะครับ
ไปเที่ยวชมกันนะครับ งานมหกรรมบ้านการเคหะแห่งชาติ 2023 งานมีถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ 3 กันยายน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18 น.ณ สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ ย่านคลองจันทน์กรุงเทพ และสำนักงานเคหะนครหลวง สำนักงานเคหะจังหวัดทั่วประเทศครับ